สวัสดีครับ วันนี้ มาดู ไม้ป่า ที่แปลงป่าล้อมนา ข้าว ก็ ออกรวงเต็มที่แล้วนะครับ รอวันแก่รอวันเก็บเกี่ยว ไม้ป่าก็จะเข้าสู่หน้าแล้งนะครับ จะเข้าสู่หน้าแล้ง เพราะว่า เป็นการ ที่อยู่ในช่วงที่หมดฝนใหม่ๆนะครับ หมดฝนใหม่ๆก้าวเข้าสู่ฤดูหนาว ไม้ป่าที่ต้อง ดูแลในช่วงที่อยู่หน้าแล้งก็คือไม้ป่า ที่ปลูกปีนี้แหละนะครับ ที่ปลูกปีนี้ โดยเฉพาะ ไม้แดงนะครับ ไม้แดงที่ผมนำมาปลูกไว้ ต้นเล็กๆที่เอาไม้เสียบไว้นั่นแหละนะครับ ต้นแดงพวกนี้นะครับ ต้อง ดูแลเป็นพิเศษแล้วนะครับ เพราะหน้าแล้งก็ออกจะ เหี่ยวๆนะครับเหี่ยวๆหมดฝนแล้ว ครับ ต้นแดงนะครับต้นแดง ปลูกไว้เยอะเลยนะครับ ต้นแดง เป็นแถวไปเลยนะครับ ที่รกๆที่อยู่ข้างหน้านี้ ส่วนนี้คือต้นพะยอมนะครับ ต้นพะยอม ไม้แดงต้นเล็กๆ ก็ จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ ปลูกได้สัก4 เดือน 3-4 เดือนนี่นะครับ ที่ผ่านมา ก็ คอยดูแลเขาครับไม้แดงพวกนี้ อย่าให้เถาวัลย์พวกอย่างนี้เลยนะมาเกี่ยวพันลำต้นของเขา ต้นนี้คือต้นมะค่าโมงนะครับมะค่าโมง รอฤดูเก็บเกี่ยวเสร็จผมก็จะเอาฟางมาคลุมไว้ที่โคนต้นไม้เล็กๆพวกนี้นะครับ ไม้แดงนะครับไม้แดง แม้แต่ ไม้แดงต้นนี้ ดูสิครับ ต้องหาฟางหาอะไรมากบที่โคนเขาแล้วนะครับแล้งจัดแล้วนะครับ ฝนหมดแล้ว รกๆที่เป็นแถวไปด้านหน้าโน้นก็เป็น พื้นที่ที่ผมปลูก ต้นแดงไว้นะครับต้นแดงไว้ รอ หน้าเก็บเกี่ยวเอาฟาง มาปิดไว้ที่โคนของเขา มาคลุมหน้าดินให้เขามีความชุ่มชื้นนะครับ ช่วยเขาไปสักปีนะครับ พอถึงหน้าฝนปีหน้านี้ ต้องทำให้เขาผ่านหน้าแล้งปีนี้ไปให้ได้นะครับ พวกเล็กๆอย่างนี้ โดยวิธีการ เอาฟางหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ที่เราเก็บเกี่ยวแล้ว ก็ในแปลงนาของตัวเองนี่แหละนะครับ เอาฟางพวกนี้แหละ มากบที่ ไม้ป่าของเราต้นเล็กๆ เพราะว่าเขาต้องได้รับการดูแลนะครับ ได้รับการดูแลเป็นพิเศษ เพราะว่าเขายังเล็กอยู่ส่วนต้นนี้นะครับต้นมะค่าโมงที่เอาเม็ดมาฝัง ไม่น่ามีปัญหาต้นนี้นะครับน่าจะผ่านหน้าแล้งไปได้ แต่ ต้นนี้มะค่าโมงต้นนี้น่าจะ ดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะครับ หน้าดินแห้งหมดแล้ว ต้องหาฟางมากลบแล้วนะครับหลังจากที่ เราเกี่ยวข้าวเสร็จ ส่วนพวกนี้เห็นต้นเล็กๆอย่างนี้อายุ4 ปีแล้วนะครับต้นตะแบกเปลือกบางหรือต้นเปื่อย อายุ4 ปีแล้วนะครับ ไปถอนมาปลูกเลยนะครับนี่ไม่ได้ไปซื้อกล้าพันธุ์ ในช่วงหน้าฝน 3-4 ปีที่แล้วผมไปถอนมาปลูกเลย ได้หลายต้นนะครับ นั่นก็อีกต้นหนึ่ง ต้นไม้พวกนี้อายุ4 ปีนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นต้นเล็กๆ ต้นเล็กๆอายุ4 ปีนะครับ อย่างต้นพะยอมต้นนี้อายุ4 ปี ส่วนต้นอารางหรือต้นนนทรีนี่มาเกิดเองครับ มาเกิดเอง ต้นแดงนี้ก็อายุ4 ปี ต้นพะยอมนี้ก็อายุ4 ปีครับ ต้นแดงอายุ4 ปีครับสูงยังไม่ท่วมหัวผมเลย นี่ก็ต้นแดงอายุ4 ปี นี้ต้นยางพวงหรือต้นกุงครับอายุ4 ปี อายุเท่ากันกับต้นนี้เลยนะครับ แตกต่างจากฝั่งนี้นะครับอายุ4 ปีเหมือนกัน พวกนี้โตดีเลยนะครับเพราะว่าเขา ได้รับปุ๋ยที่ไหลมาจากแปลงยางพาราข้างบนโน้นนะครับ ไหลมาแล้วก็ต้นไม้ที่อยู่ฝั่งนี้อายุ4 ปีโตๆเลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้ ปุ๋ยก็คงไหลมาไม่ถึง ครับเขาก็เลยต้นเล็กๆแต่ก็ ไม่น่าตกใจอะไรนะครับเขาเป็นไม้ป่า ยังไงเขาก็ จะโตในอนาคตนั่นแหละนะครับ ว่าพวกนี้ โตได้ขนาดนี้ผ่านแล้งมาถึง4 รอบแล้วนะครับ ยังไงเขาก็โต รอดตายแล้วนะครับพวกนี้รอดตายแล้ว ต้นนี้คือต้นพะยูงอายุ4 ปี ข้ามมาฝั่งนี้ตรงข้ามกับฝั่งนี้เลยนะครับ ฝั่งนี้อายุ4 ปีโตๆเลย อายุ4 ปีโตๆเลย เพราะว่า ได้กินปุ๋ยจากแปลงยางพาราข้างบนนั่นแหละครับเวลาฝนตก น้ำข้างบนโน้นจะไหลลงมา ข้างล่างตรงนี้นะครับ ต้นไม้แถวนี้ ถึงสวยงามเลยนะครับโตดีมากๆเลย เพราะว่าฝั่งนี้ได้รับปุ๋ยเต็มๆจากแปลงยางพารา ส่วนฝั่ง นี้เล็กๆฝั่งนี้ก็ ปุ๋ยมาไม่ถึงนะครับปุ๋ยมาไม่ถึงก็ได้แค่นี้แหละนะครับ แต่ก็ให้เขาเจริญเติบโตไปตามธรรมชาติ ผมเอาฟางมาคลุมที่โคนแล้วนะครับเมื่อปีที่แล้ว ทุกต้นเลยนะครับ รอดตายแล้วอย่างนี้ก็ สบายใจแล้วนะครับ ไม่ต้องไป อะไรกับเขามากมาย เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็เจริญเติบโตไปตามธรรมชาติ ถ้าสังเกตที่โคนของต้นไม้ป่าของผมจะมีฟางอยู่นะครับจะมีฟางอยู่ เป็นฟางของปีที่แล้วนะครับมาคลุมไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็ฝั่งนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่าต้นเล็กๆนะครับ อายุ4 ปีหมดนะครับ แตกต่างจากต้นอรางที่เห็นนะครับที่เห็น2ต้นต้นอรางกับต้นนนทรีมาเกิดเองครับ ตัวดีมากๆเลยครับพืชพันธุ์ที่เขา มาเกิดเอง ฝั่งนี้ไม่ห่วงแล้วโตมากๆแล้วนะครับอายุ4 ปี ปลูกไว้เพื่อจะทำเป็นอุโมงค์ไม้ป่านะครับไม้ตรงนี้ รอเก็บเกี่ยวข้าวพอเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จก็จะเอาฟางมาเพิ่มอีกนะครับ มาคลุมที่โคนของเขา ส่วนหญ้าที่ เห็นรกๆอยู่ตรงนี้ก็ ยัง จะปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับจะปล่อยไว้อย่างนี้ มา สางมา ตัดทำความสะอาดที่โคนอย่างนี้นะครับที่โคนอย่างนี้ แล้วก็ปล่อย ให้เป็นต้นไม้ให้เขาเกิดขึ้นเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าจะทำให้ โล่งเลยก็ เนื้อที่ก็ เยอะอยู่นะครับก็เยอะอยู่ ปลูกอย่างนี้ขอให้เขาได้ลงดินไว้นะครับได้ลงดินไว้ ยังไงก็ไม่ตายหรอกนะครับ แต่ต้นที่ปลูกอย่างไม้แดงปลูกปีนี้นะครับปลูกปีนี้พวกนี้ต้องเอาฟางมาคลุม ให้เขามีชีวิตรอดจากหน้าแล้งปีนี้นะครับ ต้นกันเก่าที่ ต้นหลักของเขาหักโค่นไปแล้วนะครับแตกขึ้นมาใหม่ เหมือนกับต้นพะยอมต้นนี้นะครับต้นหลักของเขาก็หักไปแล้วนะครับแตกขึ้นมาใหม่ ถ้าเขารอดไปก็จะอยู่ในรุ่นนั้นเลยนะครับ ถ้าเขาไม่หักเขาก็จะอยู่ในรุ่นนี้นะครับอย่างต้นพะยอมข้างหน้านี้ แต่นี่มีแมลงมาเจาะนะครับ โคนของเขาก็หักแล้วเขาก็งอกขึ้นมาใหม่นะครับแตกงอกขึ้นมาใหม่ ปลูกป่าไม่ซีเรียสนะครับในการตัดหญ้าไม่ซีเรียสในการ ทำความสะอาดอะไรมากมายนะครับ ปล่อยไว้ให้เขาโตขึ้นมาตามธรรมชาติหญ้าพวกนี้มีประโยชน์นะครับ ถ้าจะ ทำความสะอาดก็ตัดนั่นแหละนะครับก็ตัด อย่าไปเอายาฆ่าหญ้ามาฉีดนะครับ ร้านของผมนี้ ป่าล้อมนาของผมนี้ ก็ ปราศจากการใช้สารเคมีมา 5-6 ปีแล้วนะครับ จะใช้ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายนะครับ ขี้ไก่อัดเม็ด มาใส่ในแปลง ป่าในสวนยางพารานะครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์แล้วก็ไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับ ถ้าจะดูแลก็คงจะตัดหญ้า แล้วก็ปล่อยไว้เลยนะครับปล่อยไว้เลย มีฟางก็เอามาคุมนะครับมีฟางก็เอามาคุมอย่างเช่น ถ้ามองลงไปข้างล่างก็จะเห็นฟางนะครับที่เขาย่อยสลายแล้ว กิ่งที่ตัดออกมาแล้วนะครับ กิ่งที่ตัดแต่งจากต้นของเขาแล้วก็ เอามากองไว้อย่างนี้แหละนะครับ ให้เขา ย่อยสลายลงไปเป็นปุ๋ยธรรมชาตินะครับเอาไปกองไว้ที่โคนของเขานั่นแหละนะครับ ไม้ป่าปีนี้ แต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้ว แต่ สิ่งที่ จะทำต่อไปก็เอาฟางนั่นแหละนะครับมาคลุมที่โคนของเขา พวกอย่างนี้ อายุ4 ปีแล้วนะครับ ถือว่าโตดีแล้วนะครับ ทำไว้เป็นอุโมงค์ไม้ป่า บริเวณตรงนี้ทำไว้เป็นอุโมงค์ไม้ป่าครับ เวลาขับรถมาตรงนี้ก็จะได้จอดแล้วก็ทำงานได้สะดวกสบายเป็นการทำงานในร่ม ไม้ป่า บางชนิดนะครับบางชนิดอย่างเช่นที่เห็นข้างหน้านี้นะครับ ที่เห็นข้างหน้า ต้นอารางหรือต้นนนทรีนี้ เอาเสียมไปช้อนมาปลูกเลยนะครับในช่วงหน้าฝน ในช่วงหน้าฝน เป็นแถวเลยนะครับต้นอารางหรือต้นนนทรี พวกนี้ เอาเสียมไปช้อนมาปลูกนะครับ ต้นอารางหรือต้นนนทรี ส่วนต้นแดงนี้เพาะนะครับเพาะเม็ด มาปลูกเมื่อ หน้าฝนนี้แหละนะครับ ต้นอะราง เอาเสียมช้อนมาปลูก ต้นไม้ชนิดหนึ่งที่เอาเม็ดมาฝังก็ได้อยู่5ต้นนะครับที่เห็นข้างหน้านี้เป็นต้นหนึ่ง คือต้น สมอพิเภกหรือต้นแหนครับ เป็นไม้ที่ โตมากๆเลยนะครับถ้าใครสังเกตต้นแหน ต้น2คนโอบก็มีนะครับ2คน3คนโอบก็มี ผมเอาเม็ดมาฝังนะครับต้นนี้ อายุ2 ปีแล้วนะครับตอนนี้ เอามา5 เม็ดเกิด5 เม็ดนะครับนี้ต้นหนึ่ง ส่วนอีกต้นหนึ่งก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ต้นนี้นะครับ เอาเม็ดมาฝังอายุ2 ปี ไม้ป่าที่แปลงป่าล้อมนาของผมมีทั้ง ซื้อก้าพันธุ์มาปลูก หาก้าพันธุ์มาปลูกมีทั้งเพาะพันธุ์เอง มีทั้ง เอาเสียมช้อนมาปลูกหรือไปถอนจากต้นพันธุ์มาปลูก แล้วก็เอาเม็ดมาฝังอย่างเช่นต้นแหนนะอย่างเช่นต้นแหนหรือต้นสมอพิเภก เยอะเลยนะครับที่ นำมาปลูกเสริมหลังจากที่มองดูแล้วเป็นห่างๆนะครับเป็นแถวเดี่ยวนะครับผมก็ เอาเสียมช้อนมาปลูกพวกนี้นะครับ ต่อไปก็จะมีประมาณ2 แถวนั่นแหละนะครับฝั่งนี้ เพราะว่า ต้นแดงเล็กๆต้นแดงนะครับ ที่เอามาปลูกเยอะเลยนะครับ นี่ก็ต้นแดง นี่ก็ต้นแดง นี่ก็ต้นแดงนะครับนำมาปลูกเป็นแถวที่2เลยนะครับ ส่วนแถวแรกที่ปลูกแล้วอายุ4 ปีนะครับอายุ4 ปี โตแล้วนะครับพวกอายุ4 ปี ต้นมะขามป้อมนะครับต้นมะขามป้อม ต้นนี้ก็อายุ4 ปีนะครับ ต้นพยุงอายุ4 ปีโตดีมากๆเลยนะครับ อันนี้คือต้นชาติหรือต้นยางเหียน สังเกตดูที่ เป็นไม้ที่เสียบๆอยู่นั้นนะครับคือต้นแดงนะครับคือต้นแดงเป็นแถวเลยนะครับ ไม้แดงจะเป็นไม้ที่มี จำนวน มากรองจากต้นพยุงนะครับ ส่วนนี้คือต้นมะค่าโมงที่เอาเม็ดมาฝังครับ มะค่าโมงอายุ4 ปีเอาเม็ดมาฝังนะครับ โตดีมากๆเลยนะครับ มะค่าโมงนี้เม็ดของเขาจะแข็งนะครับจะแข็งแล้วก็ ทนทานมากๆเลยครับขนาดค้อนทุบยังไม่แตกเลยนะครับเม็ดของเขา พวกสัตว์พวกอะไรไม่ค่อยชอบกินแล้วนะครับเพราะว่าเม็ดของเขาแข็ง เอามาฝังไว้อย่างนี้เกิดนะครับเกิดดีมากๆเกิดดีทุกเม็ดเลยนะครับ มะค่าโมงที่เอาเม็ดมาฝัง โอ้ต้นแดงต้นนี้จะรอดไหม คงเอาฟางมากบนะครับจะเอาฟางมากบเดี๋ยวเกี่ยวข้าวก่อน ไม่รอดก็ไม่เป็นไรนะครับ ปลูกเยอะแล้วนะครับต้นแดง อย่างมุมนี้นะครับ อย่างมุมนี้ ต้นแดงต้นนี้น่าจะรอด ต้นนี้คือต้นมะค่าโมงที่เอาเม็ดมาฝังครับ ถัดมาที่เห็นเล็กๆเป็นปลายนี่คือต้นมะตูมนะครับ ต้นมะตูม พวกนี้ต้องเอาฟางมาคลุมนะครับ ดูแล้ว ดินที่ผมเอามาทำเป็นคันตรงนี้จะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เป็นดินที่ขุดมาจาก ดินหินนะครับ ดินหิน ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์ เป็นดินเป็นหินนะครับ แข็งมากๆ ในช่วงปลูกใหม่ๆ ผมต้องเอา มูลวัวมูลควายมาฝัง แล้วก็เอาฟางมาฝังก่อนนะครับ ในช่วงเดือนมกราคมกุมภา พอฝนตก ผมก็ เอาต้นไม้พวกนี้นะครับ มาปลูกตรงที่ผมฝังปุ๋ยแล้วก็ฝังฟางไว้นะครับ ก็ ถ้าจะฝังเดี่ยวๆดินแล้งๆอย่างนี้ ไม่น่าจะเกิดผลนะครับ ไม่น่าจะสำเร็จ ดูสิครับเป็นดินหินเลยนะครับ เป็นดินหินเลย ผมปรุงดินด้วยวิธีการเอาปุ๋ยมาฝัง เอาฟางมาฝังแล้วก็ ถึงเอาต้นไม้พวกนี้มาปลูกนะครับ โตดีนะครับโตดี สิ่งที่มากับ ต้นไม้ก็ เพิ่งทำลายไปนะครับ พวกแตนนะครับ แตน ปีนี้ก็ จัดการผม สลายตัวเลยนะครับ แตน ต้องได้กินยาแก้ปวดแล้วรอบหนึ่งแล้วนะครับ แตนลามนะครับ แตนลามเยอะมากๆเลย ในแปลงป่าล้อมนาของผม ไม้พวกนี้ก็อายุ4 ปีครับ ที่เห็นข้างหน้าก็คือต้นแคนานะครับ ต้นแคนา ที่เป็นไม้ขุดล้อมที่อยู่ตามปั๊มน้ำมันนั่นแหละนะครับ ดอกขาวๆกินกับลาบกับก้อยอร่อยๆนั่นแหละนะครับ ต้นแคนา ส่วนต้นข้างๆต้นเดียวๆนี้คือต้นประดูป่านะครับประดูป่า ต้นที่โตดีมากๆที่เห็นเป็นพุ่มอยู่ข้างหน้านี้ แล้วก็เป็นพุ่มอย่างนี้ที่โตดีมากๆเลยคือต้นพยุงนะครับ ต้นพยุง โตดีปลูกง่าย ราคาสุดยอด ไม้พยุง แต่ลำต้นจะคดๆงอๆหน่อยแมลงก็ชอบเจาะตามลำต้นของเขา บางต้นเจาะที่โคนจนหักเลยนะครับ ต้นพยุงที่สวนผม ทั้งหมดนี้คือ แปลงป่าล้อมนาที่ปลูกไว้เป็นอุโมงค์ไม้ป่านะครับ ตรงนี้ มีหลายรุ่น รุ่นนี้อายุ 4 ปีนะครับ ที่เห็นข้างหน้า ส่วนรุ่นข้างล่างนี้อายุ 3-4 เดือนนะครับ ไม้แดง ที่นำมาปลูก ไม้ที่น่าปลูกอีกต้นหนึ่งที่สนับสนุนการเกิดเห็ด โดยเฉพาะเห็ดตะไคร้เห็ดก่อ เห็ดน้ำหมากเห็ดถ่าน ก็คือต้นรังครับ ต้นนี้นะครับ แปลงป่าล้อมนาของผมมีต้นรังอยู่ประมาณ 20 ต้นนะครับ ส่วนนี้คือต้นกันเก่าหรือต้นมันป่า ดอกจะออกขาวๆนะครับ ต้นมันป่า หอมอ่อนๆ น่าปลูกครับ เป็นไม้มงคลนะครับ ชื่อกันเก่าจะกันอุปสรรค ครับ กันสิ่งที่ไม่ดี เนื้อไม้เวลาโตเต็มที่จะออกขาวๆ เอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ ไม้กันเก่าก็เป็นไม้มงคล เอาไว้ในบ้านในเรือนก็ เป็นไม้ กันสิ่งที่ไม่ดีกันอุปสรรค ผมเอา ต้นกันเกลาหรือต้นมันปลามาปลูกที่สวนของผมก็เยอะอยู่นะครับ ประมาณ 40 ต้น ปลูกไว้ก็สองข้างทางนะครับ ตรงนี้ ปล่อยพื้นที่ให้รถเข้าออกได้ 8 เมตรนะครับ 8 เมตร บนคันนี้ 12 เมตรนะครับ <coughs> ขุดเอาดินจากข้างล่างตรงนี้นะครับ เป็นดินหิน มาทำเป็นคำ ตอนนั้นเป็นไม้ที่โตที่สุดในแปลงป่าล้อมนาของผม ไม้กระบกหรือต้นพูนทรัพย์ครับ <coughs> สองคนโอบไม่มิดแล้วนะครับ กระบกหรือต้นพูนทรัพย์ ไม้ป่าหรือป่า เป็นพื้นที่ที่ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับสิ่งมีชีวิต ให้อากาศดีๆที่เขาพ่นออกมาเป็นออกซิเจน ให้สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในโลกนี้ได้อาศัยของเขา ได้อาศัยประโยชน์จากเขา ไม้ป่า เวลาร้อน ก็มาอาศัยอยู่ในร่มเงาของไม้ป่าที่พวกเราปลูกเอง เวลาหนาว <coughs> ก็เอากิ่งไม้ป่าพวกนี้นะครับ ไปทำถ่านทำฟืน เขาจึงมีประโยชน์ มีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตในโลกนี้ เขาเป็นสิ่งมีชีวิตเป็นกำแพงที่มีชีวิต ไม่ว่าน้ำจะท่วม ไม่ว่าฝนจะแล้ง ไม่ว่าไฟจะไหม้ เขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ ยืนตระหง่านอยู่อย่างนี้แหละนะครับ เขาจึงเป็นกำแพงมีชีวิตที่น่าสงสาร ไม่สามารถย้ายตัวเองหลบลี้หนีภัยไปได้ แต่ คุณสมบัติอย่างนั้นเลยนะครับเขาจึงเป็นกำแพงกั้นวาตภัย ไม่ให้ไปทำลายที่อยู่อาศัยทำลายบ้านเรือนของมนุษย์เรา ป่า ถึงมีประโยชน์ตั้งแต่วันแรกที่ปลูกเลย เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้โลก พ่นอากาศดีๆผลิตออกซิเจน ให้โลก ดูดสารพิษ ก็ไม้พวกนี้แหละนะครับ ทำที่อยู่อาศัยก็ไม้พวกนี้แหละนะครับ เอาไปทำบ้านทำเรือน ร้อนๆเวลามาทำงานก็อาศัยอยู่ที่ร่มเงาของเขานี่แหละนะครับ หนาวก็เอากิ่งของเขานั่นแหละนะครับไปทำถ่านทำฟืน คิดถึงประโยชน์ ของไม้ป่า รักป่าชอบป่า รักสีเขียว ชอบพื้นที่สีเขียวก็ มาปลูกป่ามาสร้างป่าด้วยกันเยอะๆนะครับ เหมือนกับแปลงที่เห็นอยู่นี้ ของผมก็คือแปลง ป่า ล้อมนาครับผม